จอดจอดนี่
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างมื้อนี้ผมมาเล่นน้ำไอ้ทราย อ้ายบรรดิฐครับถ้าพันถ้าไผ เบิ่งผมตั้งแต่ติดตามผมตั้งแต่สมัยอยู่อิสราเอลนะครับที่จำเราได้นะครับ เพิ่นอยู่ตอนนี้เพิ่นอยู่อุดรนะครับ ตอนนี้อ้ายเรา ก็กลับมาจากอิสราเอลแล้วเพิ่นก็ไปประเทศ ไต้หวันนำประเทศที่ผมกำลังสิไปตอนนี้แหละเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพาไปสอบถามเราสารทุกข์สุขดิบนะครับอ้ายบรรดิฐนะครับอ่าถ้าใครจำได้อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องคลิปนี้ครับ อ่า
ยี่สิบบาทต่อเจ๊
นี่ครับมาฮอดแล้วครับ ร้านอ้ายบรรดิฐนะครับอ่ามื้อนี้สิมา ถามข้าวเรานะครับ เราเคยไปเห็นงานไต้หวันนำนะครับบ่าวสกลกำลังสมัครไปสมัครบริษัทเดียวกันพร้อมนะครับ โอ้กำลังแข่งขันเลย <laughs> อ้ายบรรดิฐครับผมยัง ยังคือเก่าครับพี่น้องโอ้ร้านค้าเรา ง่ายดีครับ กลับมากลับมาเปิดขายของ เขาเรียกว่าของอย่างเบ็ดเตล็ดบ่ฮะ
ไปพอช่ำ
ของชำบ่เออของชำหน่อยเนาะ
ขายทุกอย่างนะเรา
เดี๋ยวนะผมผมมักแต่อันนี้นะนี่ไอ้ ผมมักแต่ป้ายตัวนี้นะนี่เบียร์วุ้นนี่นะ อยากกินเบียร์วุ้นนี่นะเดี๋ยวนี้
ต่อไปเป็นร่างทรง
แม่นวะ
ร่างทรง
อ๋อเหล้าเบียร์เพียบนะครับ ขายมาเลย ซากกระเบือยันเรือรบนะครับ นางกระติกก็มี พูดนะโอ้ยเอามาเลย เตาเตียว
ว่าไงเบียร์ช่างเอ้ยเบียร์รุ่น
เดี๋ยวถ่ายคลิปกันไม่ไอ้เว้ยมันเข้ากล้องยากเด้ครับนี่ ชื่อร้านน้องเนยนะครับ อืม
ปีพวกไหวแล้วปีสองเดือนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาถามไอ้เรา
ไม่มีอะไรปวดหัว
นะครับเดี๋ยวจะพามาถามไอ้เราบัตร
หน้าโรงงานตรงใต้บุหรี่ตรงอะไรจะขย่างข้าวเหนียว
นี่ นี่อ้ายบรรดิฐครับผมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ภรรยาผมเป็นคนถือกล้องทีสัมภาษณ์เราแบบ
ลง
สดๆเลย
สาม
เอานิ่งๆได้จะติงชิงแรงเด้อ อ่า
จริงจริงแห้งบ่
นี่ไอ้ชายครับไอ้ชาย อยู่สมัยอิสราเอลนี่เรียบร้อยผมแล้ว นอนน้ำกันครับ
โอ้ย
เอ้ย
มีที่
เอาเดี๋ยวให้เราคิดเงินกันครับ
เอาน้ำกินแล้ว
คิดเลยว่า
กินเลยกินเลย กินว่า
เรากลับมาเรากลับไป
อ๋อทำไมไม่ถอดรองเท้า
เรา ไอ้ไป สักปีเฮ้ยไต้หวันเฮ้ย
ปีกว่าๆปีสองเดือน
ปีสองเดือนนะครับ ส่งเดือนละเท่าไหร่เฮ้ย
สองหมื่นสอง
แม่นว่าคือเห็นหลายอยู่
สองหมื่นสองสองหมื่นสาม
ว่า แล้ว
เอ้ย
เขาไปบนต้องเห็ดโอว่ะไอ้
มีเขาต้องเฮ็ดให้เฮ็ดโอ
บอกคือ ถ้าอยากได้เงินหลายต้องเห็ดโอหลายๆบ่
แมน
ส่วน
ต้องเฮ็ดโอบ่ล่ะ
พี่น้องเดี๋ยวส่วนคุยแล้วเราก็จะคิดพิษบ้านนี่เราก็จะแถมให้เฮาบ้าน
อย่าคิดจะไม่มีพลาดเกียนเออ
นี่มึงพลาด
ไม่มีพลาด
อืม
ตอนนี้ตั้งอยู่นี่
บวกอีกสิบห้า ร้อยห้าสิบเก้า
ตอนเท่าไหร่ไอ้ร้อยห้าสิบ
ลบหนึ่งพัน
นี่ธรรมดาครับ
แปดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
นี่โอ้เราเนียบดิครับทำไมอิสราเอลอ่ะเรื่องเงินนี่บ่บ่ต้องห่วงพี่น้องนะครับเงินเดือนส่งนะครับเงิน
อ๋อ วันนี้
เงินอย่างเงี้ยเงินเสาร์อาทิตย์บ่ฮะ
ฮะ
อันเงินเดือนก็ส่งเงินเงินเสาร์อาทิตย์ก็ส่งเนาะสมัยอิสราเอลเราเนียบดีเนาะ
อืม
เอาอย่างซื้อไหม เอาซื้อเสร็จซื้อเลย
ก่อนแปดร้อยหกบาท
เอาเบียร์วุ้นคนนึงเนี้ย
เอาไปเอาแม่เอาพี่วุ่นยัง
เอาทอนทอนมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทอนก่อนค่อยเอาวุ่น ไม่สิลง
มาเตะพ่อเห็นอย่างพ่อก็งงอยู่เหมือนกันดิ
แม่พ่อแม่ของเท้าแถวเท้าก่อนมีป้ายอยู่
ไหนป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่ไหน
นี่ป้าย กรุณาถอดรองเท้า
ลืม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 อ่านป้ายครับ เอาถือเอาเลย
วิวินวินเล่น
เออ
อ้าว
ลูกตาด้วย
ต่างท่อน
ไปไปไอ้
วิน
ไต้หวันมามาใกล้ๆมาสัมภาษณ์ใกล้ๆไปไต้หวันจักจักปีนะ
วินเล่นลูกตาด้วย วิน
ปีสองเดือน
ปีสองเดือน
วิน
ไอ้ช่วงเดือนเท่าไหร่สองหมื่นสามหมื่นได้อยู่
ตัวไม่หรอก
สองหมื่นสองนี่ล่ะเต็มที่
ผมก็เห็นอันเดือน
เอาไปกินพร้อมไงเขาก็เอาไปกินสามพันสี่พันแล้วแต่เขาจะไปกิน
ผมก็เห็นเดือนหนึ่งอันห้าหมื่นผมว่าเงินไทยมัน
แม่ร้อนอ่ะ
หาหมื่น
รอรอรอก่อน
หาหมื่นนี่
ผมเห็นสลิปอยู่
หาหมื่นส่งสองเทือ
บอก โอ้ผมว่าอยู่โอ้คือเงินคือสีซ้ำอิสราเอลผมว่า
ส่งสองเทือส่งสองเทือ
อ๋อครับเอาเพิ่นได้นะ
มันจิใจเงินลูก ร้อน
อันนี้ก่อนยากเดียวครับ
ร้อนก็ร้อนตัวมันนั่งคือกัน
เก้าห้าครับ
อ่ะเดี๋ยวพาลูกไปนะ
ห้าสิบห้าสิบครับผม
นี่พี่น้องเนาะ นี่ครับผมเรามาจาก อิสราเอลแล้ว มามาพักจักเดือนเนื้อจังได้ไปอิสราเอลเอ้ยจังไปไต้หวัน
โอ้
ฮอตปีบ่เฮ้ย
เป็นปีพูดแล้วเกือบว่าฮอดปีประมาณประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่ละ
จังจังเดินเรื่องไปไต้หวันอีก เจ็ดแปดเดือนนะครับจังไปไต้หวันนะครับ ไปปีกว่าแล้วก็มาเลยพี่น้องนะครับเอา
ครับผม
นี่แหละครับร้านเรานะครับผมร้านค้าน้องเนยนะครับบ้านนาดอนนะครับผมขี่เข้ามานี่ร้าน ทางเขาขี่เข้ามาจากถนนใหญ่นะครับร้านร้านค้าที่อยู่ขวามือด้วยพี่น้องร้านแรกเลยนะครับ จุดเด่นเห็นแต่ไกลนะครับร้านใหญ่มากนะครับอ่าเอาผมมีอย่างมากมายมื้อนี้มาเล่นน้ำอ้ายเราแล้วก็มาสอบถามเรื่องราวของประเทศไต้หวันตอนนี้บ่าวสกลกำลังเดินเรื่องไปนะครับกะผมก็ไปโรงงานด้วยกัน พวกที่อันไปโรงก่อสร้างไอ้กลางเดือนหน้านี่เขาบินได้
อืม
ไอ้ วันที่ยี่สิบสี่เขาก็ขึ้นไปเหตุวีซ่าแล้วก็อีกสิบมื้อเขาก็บิน
อืม
แต่ปัญหามันผมนะผมมีเอกสารตรวจโควิด ไอ้ฉีดวัคซีนเห็นไหม ผมต้องฉีดอยู่นี่ไหม
เขาก็เอาของอันอิสราเอลไว้มีสิ
ผมไม่ได้เอามาอย่างว่าเพราะว่าตอนผมบินมา
นั่นก็เรียบร้อย
ก็เลยต้องได้ฉีดใหม่เริ่มใหม่นะครับเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกะ มาเด่นน้ำไอ้ไซสมัยยุคอิสราเอลนะครับถ้าใครจำได้อย่าลืม
ใช้มือเดียวพี่
ทักทายคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขายนี่ขายมือเดียวส่งซื้อมาสองหมื่นหกคุณนะ